ฉันยังไม่ได้นอนนี่
จุดเริ่มต้นเท่านั้นของการกระทำของแก
เออ
โอ้
อะไรฉันยังไม่
พี่ไม้
เนี่ย
ได้นอนแล้วฉันฝันได้ไงอ่ะ
ไม่อยู่แล้วกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
พี่ไม้นายตัดผมผีอย่างนี้
หาเรื่องอีกแล้วกลับบ้านดีกว่า
ไม่รู้อ่ะฉันมาตัดอ่ะ
พี่โม ทุกคนไปตามพี่โมแล้วพี่โมมันจะกลับบ้าน
ไม่อยากเอาตังค์แล้ว
พี่โม
ฮะ
เอ้ย
ประตูมันล็อกเอ๊ะ
ฮะ
ลูกค้ามาลูกค้ามา
มีลูกค้าเข้ามาเป็นลูกค้าผู้หญิงด้วยพี่
สวัสดีค่ะฉันอยากได้ เอ่อผมทรงแบบว่าตัดข้างหน้าสั้นๆและข้างหลังยาวๆตามซีรีส์เลยอะค่ะ
ได้ค่ะข้างหน้าข้างหน้ายาวข้างหลังสั้น
เอ้า จุ๊บเจ๊งทำไมตัดทรงผมชายขนาดนั้น
เอ้า
ง่ายมากเลยน่ะ
ก็ข้างหน้ายาวข้างหลังสั้นไม่ใช่หรอ
ฉันจะบอกให้คนไล่แกออก พวกเรา ไปตรวจเอ่อกล้องนิดนึงสิ ดูสิว่า หน้าห้องหน้าบ้านของเราเป็นยังไงบ้างอะ
แต่ฉันสงสัยอย่างหนึ่ง
ว่าไง
เราตัดแย่ขนาดนี้บอสบอสชมตลอดเลย <laughs> ทำไมครับ
ฉันจะลองเช็คกล้องวงจรปิดดูนะว่า ไอ้เจ้าผีตัวเมื่อกี้เนี่ยมันยังอยู่แถวๆนี้ด้วยหรือเปล่า โห
อืมไม่มีแฮะ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรอยู่หน้ากล้องเลยโอเควันนี้ปลอดภัย
ที่เรามาตรงนี้เนี่ยฉันว่าวันที่สามแล้วอ่ะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคงไม่ใช่ร้านเราหรอก
อืม
แต่ดีนะ
ร้านเราอาจจะร้านเราอาจจะปลอดภัย
มันดีอย่างนะเมืองเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมหรอ
ฝนตกมาสามวันติดเลยน้ำยังไม่ท่วมเลยข้างนอกเลย
เอา
ระบบระบาย
เอา
ระบบ
ดีจัด
ระบายด
ระบบระบา
กำจัด
ี
ยด
น้ำเขาดีนะ
ี
เอ๊ะลูกค้ามา
สวัสดีค่ะ
อ่อนนิดเดียวโอ๊ยจะโป๊ทำไมเนี่ย
ถอดเสื้อด้วย
นี่ทุกคน ฉันน่ะนะอยากให้หนวดของฉันมันดูเล็กลงกว่านี้นิดนึงแล้วก็ผมที่อยากโศกของฉันเนี่ยฉันอยากยืดตรงอ่ะ ได้เลยครับผม จัดให้พี่โมกับพี่ไม้ ลุยเลย
โอเค
ขอแบบว่าเท่ๆเก๋ๆนะ
ลุยฮะเป็นไง
เอาเอาเอาหูออกนิดนึงนะฮะเอาหูออกนิดนึง
เฮ้ยทรงทรงนี้สวย
นี่มันสุดยอดฉันไม่เคยเห็นทรงไหนเด็ดขนาดนี้มาก่อน
อืม
หลังจากที่พวกเรานะทำความสะอาดที่นี่เรียบร้อยแล้วฉันคิดว่าเราควรที่จะไปทำความสะอาดเอ่อผ้าเช็ดหัวด้วยนะทุกคน
โอเค
โอ
เพราะว่าเราสาบมาหลายคนมากเลยอ่ะ
้ อย่าไปบอกเขาดิเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราผ้าเช็ดหัวใช้แล้วมาเช็ดหัวลูกค้า
ไม่น่า
นั่นน่ะดิ
ลูกค้าคนเก่าบอกว่าบอกว่าเหม็นเหม็นไงไม่รู้
เหม็นไม่เหม็นไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าตอนนี้อ่ะคือฝนมันตกตลอดไงพวกเราก็เลยแบบทำให้ผ้ามันเหม็นอับตลอดอ่ะ
ใช่ไม่ได้ตากแดดอะ
ใช่
มามามาเดี๋ยวฉันเอาไปซักให้ละกัน
โอเคจุ๊บแจงซักเลยนะ ใส่ผงซักฟอกเยอะๆด้วยล่ะ
เปลืองอะดิ
โอเคเรียบร้อย และต่อไปนะอย่าลืมทิ้งขยะด้วยล่ะ เอ๊ะถังขยะที่นี่ก็ เยอะเหมือนกันนะรู้สึกว่าเมื่อกี้ขยะคือแบบอออกมาเต็มไปหมดเลยอะ เราเอาผ้าเช็ดหัวใส่เข้ามาใต้ตรงนี้
กลับที่เดิมกลับที่เดิม เฮ้ยเขาภูมิใจแล้ว
โอเค เรียบร้อยแล้วฉันภูมิใจในตัวนายซะเหลือเกินนะ สวัสดีครับคุณลูกค้าอุ้ย โอ้ยคนนี้ใส่เสื้อกุชชี่แก๊ง
โอ
คนรวย
้
เออฉันอยากได้ทรงแบบว่าข้างหน้าตั้งๆนะแล้วก็ข้างหลังถึกๆอ่ะ อยากได้แมนโจอ่ะ
ได้เลยจุ๊บแจงจัดดีจุ๊บแจง
ได้ครับ
ฉันเองแมนจูเหรออุ้ย
เฮ้ย
โอ้
เหมือนเดิม
คนนี้หล่อ
ทรงนี้ก็ใช้ได้นะให้ตายเธอมันโคตรเท่เลย
ฝีมือฉัน
ตัดไงให้หล่อนี่
ไอ้ ตอนนี้พวกเราก็ทำงานมาเป็นวันที่สามพื้นมันเลอะเกินไปไหมพวกนายคิดว่า
เลอะดีมีแต่ผมเต็มไปหมดเลยเนี่ยเศษผมลูกค้า
งั้นเราก็เอาไม้กวาดมาทำความสะอาดมันหน่อยแล้วกัน
ไม่กวาดอยู่ที่ไหนนะ
อ่านี่ไงฉันเจอแล้วอยู่ในห้องตรงนี้
กวาดอยู่ข้างหลังหรือเปล่านี่ไงนี่ไง
ดึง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 โห
ปะปะปะเราช่วยกัน
สกปรกมากอ่ะฉันว่าฉันจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ขี่ไม้กวาดไปละ ตึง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  ตึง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 
นี่อะไรไม้กวาดรุ่นนิมบัสสองพันห้า
ใช่ ชึบ
เพจผมกระจายเต็มไปหมดเลยนี่
โหนี่กระจายมาถึงด้านหน้าเลยเหรอผู้นายตัดภาษาอะไรเนี่ยฮะ โอ้เรียบร้อยดีจริงๆเลยนะพวกนายนี่สุดเจ๋งเลยอ่ะ
ธรรมดาครับอุ๊ยโทรศัพท์มา
เฮ้ยพวกนาย ใครโทรมาตอนนี้อ่ะอาจจะเป็นลูกค้ามาจองคิวหรือเปล่า
คอเซ็นเตอร์เปล่า
เราเราเราต้องรับไหมอ่ะ
รับเลยพี่ไม้รับเลยรับเลย
มาจองคิวเลยตอนนี้นี่
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ร้านฟรีคัทครับมีอะไรให้เราช่วยไหมครับ
ฉันอยากจะเจอผู้จัดการข้างนอกนะ ฮะ
เออเออได้ครับเดี๋ยวเราจะส่งจุ๊บแจมไปนะครับ
เอ้าทำไมต้องเป็นฉันด้วยฉันไม่ใช่ผู้จัดการ
แจ้งเป็นเถอะ
พี่ไม้อ่ะฉันว่าพี่ไม้อะไปเหอะเพราะพี่ไม้ตัดผม
จุ๊บแจง
เอางี้
ลูกค้าผิดบ่อย
เราไปทุกคนเลย
บ้าเหรอแล้วจะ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 ไปจะจะทำไมล่ะ
ไปไปด้วยกันนี่มัน
เฮ้ยงั้นเราไป
กลัวน่ะ
เอ้ย
ประตูหลังดีกว่าฉันว่า
เรา เราออกไปดูหลังร้านดีกว่า
เออแอบดูดิ
เราค่อยๆส่องก่อนไหมว่าคนที่โทรมาเขาเป็นใครอ่ะ
ไปไปสล็อตไป
มาทางนี้เพื่อนมาทางนี้
ไปเลย
อุ้ย ประตูมันเปิดเปิดเปิดเสียหน้า โอ้ยนั่นไงเขารออยู่ตรงนั้นเลย
อุ้ยไปดูดิสล็อต
เฮ้ย
ไกลจังอ่ะ
เอ้ยฉัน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 คิดว่าเราไม่ควรไปนะมันดูแปลกๆอ่ะ
ไปเถอะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราเดือดร้อนนะ
นายไปก่อนเลยได้ไหม
เขาอาจจะเรียกค่าเสียหายหรืออะไรก็ได้ โอ้ยแต่รถอย่างหรูรถอย่างรวย สวัสดีครับคุณลูกค้า
ดูมีฐานะ
ว้ายฆาตกร
โอ้ยโอ้ย
ฆาตกร
คนบ้า
เฮ้ยมันถือมีดมามันถือมีดมาเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
อีกแล้ว
ไปเร็วเร็วเร็ว
ปิดปิด
โอ้
โอ้
โอ้อะไรวะน่ะ
ไอ้คนบ้าที่พี่ไม้ตัดผมพลาดอ่ะ
บ้านะ
ฉันว่า พวกเราต้องต้องต้องโทรหาตำรวจนะทุกคน
ใช่
โทรหาตำรวจก่อน ไม่ไหว
เนี่ย
แบบนี้พวกเราโดนฆ่าแน่
ฉันล็อกประตูหลังร้านแล้วนะ
เออล็อกเลยล็อกเลยโทรหาเก้าหนึ่งหนึ่ง
โทรเร็วโทรเร็ว
เก้า หนึ่ง หนึ่ง
คุณตำรวจช่วยด้วย
แล้ว
เฮ้ยฉันครับฉันพยายามโทรอยู่มันโทรไม่ติดอ่ะ
เอาแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลคุณตำรวจเหรอครับฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับพวกเราต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย
แกจะเป็นรายต่อ
ไอ้เดี๋ยวตำรวจก็ด้วยเหรอ
ไม่นะ พวกนั้นมันน่าจะฆ่าตำรวจไปแล้วแน่ๆเลยเป็นเสียไอ้ฆาตกรคนเดิมเลยอะ
โอ้โห
ว้าย และฉันงงมากวันที่สี่พวกเรายังกลับมาทำงานเหมือนเดิม เอาไงดี
โอ้
รู้สึกว่าอะไรอะไรมันดูจะแย่ลง
แต่ลูกค้าเยอะนะ
พวกเราต้องเตรียม เตรียมตัวเตรียมการ
คือ
ไม่
เราตอนเนี้ยเราทำอะไรให้เขาไม่ได้ เราต้องบอกให้ลูกค้าเนี่ย
เราต้องบอกให้เขากลับ
กลับไปก่อนนะ
โอเค ลูกค้า ลูกค้าครับตอนนี้เรามันไม่เหมาะสมที่จะตัดผมตอนนี้คุณต้องกลับไปนะครับเพราะว่ามีฆาตกรอยู่แถวนี้เอาแล้วดูลูกค้าคนนี้ แขนเป็นกระดูกด้วยอ่ะ
กลับไปเลยคุณลูกค้า
โอเค
อือ
ฉันกลัวว่าลูกค้าจะเป็นอันตราย
บอสบอกให้เราล็อกประตู
พวกเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ด้วย เราออกไปทางประตูหลังร้านไหม
งั้นฉันล็อกก่อน
แต่บอสบอสบอกให้เราล็อกล็อกล็อกประตูก่อน
ใช่เราเราต้องล็อก เราต้องล็อกทุกประตู
แต่ว่าถ้าเราไม่ออกไปจากที่นี่แล้วก็พวกเราอาจจะตายอยู่ที่นี่กันเอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ my god
ฉันบอกพวกนายแล้วพวกเราควรที่จะออกไปอ่ะ
ไป
เออ
ฉันว่าพวกนายควรที่จะซ่อม
เอา เราต้องไปซ่อม
ซ่อมไฟก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยฆาตกรอาจจะเข้ามาในร้านเราก็ได้ แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าตู้ไฟอยู่ที่ไหนอ่ะไอ้ด้านหลังด้านหลัง โอเค ไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันซ่อมตู้ไฟแป๊บ
โอเคอย่างน้อยมันก็ยังอยู่ในข้างในนะ
ยัง
โอเคได้
อ่าใครชั่ว
เยี่ยมมาก และต่อไปนะหาอะไรมากั้นหน้าต่างด้วยล่ะ
อุ้ย
มีไม้อยู่ข้างหลัง มีไม้อยู่ข้างหลังครับ
ถ้าเรา ออกไปตอนเนี้ยฉันมองว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วล่ะเพราะฆาตกรอาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้เราไปช่วยปิดหน้าต่างดีกว่า
โอ้
ก็จริงแต่ว่า ฆาตกรน่ะจริงๆมันก็ทุบหน้าต่างได้อยู่นะทุกคน
แต่ถ้าเราบล็อกให้หมดอ่ะ
ปิดหน้าต่างแป๊บ
เขาก็ไอ้นี่ไม่ได้ปะ
ตอนนี้ร้านปิดอยู่นะครับผมไม่มีใครเปิดนะครับโหปิดแบบนี้เลยเหรอ
โอ้ปิดแบบพึบเลย
เอาจริงนะถ้าฆาตกรตอนนี้มันแอบอยู่ในห้องน้ำพวกเราตาย
เข้าอ่ะ
ออกไม่ได้ใช่ไหมเราจะติดอย่างนี้
ปิดประตูหลังด้วยละกัน
เสร็จแล้วก็ ตอนนี้เราตอกไม้ครบทุกจุดแล้วใช่ไหม และจากนั้นเนี่ย
เราไปหยิบปืน
เราก็ ไปหยิบปืน หาปืนมาป้องกันตัวสักหน่อย
หลังรูปอ่ะเขาบอกอยู่หลังรูปรูปไหนอ่ะ
เออหัวหน้าบอกอยู่หลังรูปนี่นี่ผมเจอละรูปรถรูปรถ
ให้หยิบเลยสล็อตเพื่อน
โอเค ฉันหยิบแล้ว
หยิบด้วย
โอ้โหปืนปืนใหญ่กว่าหน้าเราซะอีก
โอ้ยใจจังอ่ะ
รีบไปเช็คเอ่อที่แคมเมราหน่อย ดูว่าฆาตกรอยู่ตรงไหนของพื้นที่กันแน่
อย่ากดยิงเลยนะมันอาจจะมีแค่ลูกเดียว
เดี๋ยวฉันเช็คกล้องแป๊บนึงนะตอนนี้ที่กล้องด้านหน้าร้านยังไม่เจอฆาตกรเลยนะ
อืม
แล้วก็ฉันคิดว่ามันน่าจะเอาไปอยู่หลังร้านก็ได้ เฮ้ย
ฮะ
มันอยู่
อยู่อยู่ไหน
ฉันฉันเห็นอะไรแวบๆแต่ว่าไม่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เห็นในกล้องอะ
เอา
เฮ้ยทำไงอะทำไงอะ
ไปไหน
เฮ้ย
ตายเถอะพวกเราถือปืนให้พร้อม
ไปไหน
ถือปืนอยู่
อะไรเนี่ย
ฉันคิดว่ามันน่ามันน่าจะบุกเข้ามาแน่
ทางไหนอ่ะ
มันบุกข้างไหนอ่ะ
ไม่รู้
เราเฝ้าคนละทิศไหม
ไปปิดประตูดิปิดประตูข้างหลังก่อน
พวกเราต้องฆ่าฆาตกร
ไม่รู้เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
มันมาจากทางไหน ข้างหน้า เอาตายแล้วเหรอ
ผมไม่ได้ยิงเลยเลย
ฉันเองฉันยิงเอง โอ้ my god
โอ้
ดูเหมือนว่าเราได้จัดการฆาตกรไปแล้วและเราได้เงินโบนัสด้วย
ฮะ
เย
ควรดี้ใจไหม
ประเด็นคือเราไม่เห็นฆาตกรหน้าชัดเจนฉันแบบเห็นเงาฉันยิงเลยปุ้ง
นาย นายมือแม่นปืนมาก
แล้วนายรีบยิงอ่ะ <laughs>
ให้ตายเถอะ ฉันไม่น่ารีบยิงเลยอะจะได้เห็นฆาตกรได้อย่างชัดเจนกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราคงไม่กลับไปทำงานที่บาร์เบิลนั่นอีกแล้วอะ
ไม่ทำแล้วเพราะว่าเราเห็นถามว่าเราเห็นหน้ามันไหมเราเห็นแล้วแหละตั้งแต่ตอนที่มันมานั่งตัดผมกับเราแล้ว
ผมไม่อยากตัดผมแล้ว
ใช่ แต่ก็ถือว่าการทำงานในร้านตัดผมกะดึกในครั้งนี้เนี่ยพวกเราก็รอดไปอีกหนึ่งคื
โอ้
น
ผมถึงบอก
ทำไม
ไปนะ อย่ามาคุยกับผม
<laughs> ไม่เอาแล้ว
ไม่ว่าคุณจะไปทำอาชีพอะไร
ไปด้วยดีกว่า
คุณไม่ต้องเรียกผมมา หาเรื่องอย่างเดียวเลย
ผมอยู่กับชาโม่ดีกว่าไม่ไหว
นายนี่มันอะไรกันเนี่ย ก็เอาเป็นว่าใครนะคะที่ชอบซีรีส์งานกะดึกของเราแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบา
บ๊ายบา
บาย
ใช่
ไม่แน่นะครั้งหน้า
บ๊ายบาย
เราอาจจะไปทำงานบนเรือสำเภานี้ก็ได้
เรือสำราญ
เอาอีกแล้วเหรอ
เรา
โอ้โหเรือ
เรือสำราญ เรือสำราญ
ผมบอกเลยเรือเรือดับอยู่กลางทะเลแน่นอน
มีผีด้วยฉันคิดว่า
ใช่
เออ
บ๊ายบาย